ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเหล่า เป็นโรงเรียนประถมขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านเหล่า ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ตั้งอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบสอง หมู่ สิบ ตำบลโคกพระ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งโรงเรียนบ้านเหล่า ได้ทำการเรียนการสอนในระดับอนุบาลสอง ไปจนถึงประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด คน และมีนักเรียนจำนวน สี่สิบสอง คน บริหารงานโดย นางน้ำเพชรทับชา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่า
โรงเรียนบ้านเหล่าได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการตามยุทธศาสตร์ โครงการของสถานศึกษาสีขาว ประกอบด้วย ห้า มาตรการ สี่ต้อง สองไม่ สู่การปฏิบัติระดับโรงเรียน การดำเนินงานตามมาตรการ ห้า มาตรการ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน สอง มาตรการด้านการค้นหา สาม มาตรการด้านการรักษา สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง และ ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ
การดำเนินงานตามมาตรการ ห้า มาตรการ ดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โดยโรงเรียนบ้านเหล่ามีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว เนื่องจากเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จึงจัดห้องเรียนสีขาวจำนวนหนึ่งห้อง นั่นคือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึง หก และโรงเรียนบ้านเหล่าได้มีการจัดทำประกาศและแต่งตั้งคณะกรรมการการประเมินห้องเรียนสีขาว ห้องเรียนที่มีผลในระดับดีเด่น จะมีการมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นในทุกๆเดือน โรงเรียนบ้านเหล่าได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ มีการจัดสภาพแวดล้อมให้เป็นสถานศึกษาที่ปลอดบุหรี่ ปลอดบุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และมีการบูรณาการการเรียนรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านเหล่าได้มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ส่งเสริมให้นักเรียนและชุมชนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน อาทิเช่น กิจกรรมการเรียนรู้จากครูแด ภาพระบายสี เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมการแข่งขันกีฬา สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านเหล่าได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน เพื่อทราบข้อมูลต่างๆ และได้จัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อวิเคราะห์ สภาพปัญหา ความต้องการ ความจำเป็น และความสามารถพิเศษ โรงเรียนบ้านเหล่ามีการคัดกรองนักเรียนทุกคน ทุกระดับชั้น พบว่านักเรียนอยู่ในกลุ่มปกติร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีการรายงานสำรวจสภาพการใช้ยาเสพติด และสารเสพติดในระบบคาทาส ภาคเรียนที่หนึ่ง และภาคเรียนที่สอง รายงานครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านเหล่ามีนโยบายการบำบัดรักษา โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานบำบัดรักษากำหนดขั้นตอน และมีเครือข่ายในการบำบัดรักษา และส่งต่อต่อหน่วยงานสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นๆ ผลการรายงานพบว่าไม่มีนักเรียนที่เข้าข่ายกลุ่มเสพ และกลุ่มเสี่ยง โรงเรียนบ้านเหล่าได้มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อเป็นการเฝ้าระวัง ปัญหาพฤติกรรมนักเรียน ประสาน ตรวจสอบ ดูแล ช่วยเหลือนักเรียน ผลการดำเนินงานพบว่า โรงเรียนบ้านเหล่าเป็นโรงเรียนสีขาวที่ปลอดยาเสพติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยโรงเรียนบ้านเหล่าได้มีการจัดกิจกรรม จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อปลูกฝังให้มีจิตสำนึก รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง และผู้อื่น เช่น การทำจิตอาสา ช่วยเหลือสังคม โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านเหล่ามีตู้เสมาลักษ์ และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ จัดทำขึ้นเพื่อร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสาร ด้านยาเสพติด บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท นักเรียนผู้ปกครองประชาชนในพื้นที่ให้บริการสามารถร้องเรียนผ่านทางช่องทางต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก โรงเรียน ทางจดหมาย หรือเว็บไซต์โรงเรียนเป็นต้น โรงเรียนบ้านเหล่าได้ดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามก อนาจาร การทะเลาะวิวาท โดยมีคุณครูนิติญาพรใจเที่ยง และคุณครูศิวาพรรัตนเพชร คอยให้คำปรึกษาแก่นักเรียน ห้า มาตรการด้านการจัดการ โรงเรียนบ้านเหล่าได้มีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ปลอดด้านยาเสพติด อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โดยการดำเนินงานดังนี้ กำหนดนโยบาย กำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ โครงการ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติ โรงเรียนบ้านเหล่าได้มีห้องปฏิบัติการ โรงเรียนสีขาว โดยสภานักเรียน นักเรียนแกนนำ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดในหมู่นักเรียน สร้างเครือข่าย สร้างความเข้มแข็งในโรงเรียนและผู้ปกครอง โรงเรียนบ้านเหล่าได้มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านเหล่า โรงพยาบาล สถานีตำรวจ เครือข่ายผู้ปกครอง องค์การบริหารส่วนตำบลโคกพระ ผู้นำผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด ผู้แทนศาสนา เครือข่ายผู้ประกอบการร้านค้าในชุมชน อาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านหนองอีตื้อ ดอนหวายขมิ้น โรงเรียนบ้านเหล่า มีการดำเนินกิจกรรม ร่วมมือกับภาคีเครือข่าย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วน อาทิเช่น ความร่วมมือกับโรงพยาบาลกันทรวิชัย เข้ามาบริการด้านสุขภาพและให้ความรู้เกี่ยวกับส่งเสริมอนามัย การให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด ดำเนินงานร่วมกับสถานีตำรวจภูธรกันทรวิชัย โครงการครูแด โรงเรียนบ้านเหล่าได้มีการกำหนด ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน โดยดำเนินการจัดตั้งคณะกรรมการกำกับและติดตามอยู่เสมอ โรงเรียนบ้านเหล่าขอขอบคุณคณะกรรมการ การประเมินโครงการ สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ระดับเงิน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณค่ะ